อ้าวละครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผม <laughs> นี่ วันนี้นะฮะ เราจะมา เอ่อ อะไรวะ ลืมข้าว <laughs> เออ เราจะมาสุ่มไอ้ Lucky Royale บักก็จินะฮะ อยู่ไหนล่ะ เอ๊ะบักก็จิหายไปไหนวะ กิจกรรมเหรอ นี่ไงก็จิ สอง ดี นะครับ นี่ ชุดใหม่ล่าสัตว์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม นี่เราก็จะลองไปสุ่มดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ สองสองหนึ่งหนึ่งครับผม โอ้ คือแบบว่า เข้ากันดีแต่ว่าเลขสองกับเลขหนึ่งครับผม นี่มาเราก็จะมาลองสุ่มครับละครั้งแรกลด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ กดไปดูดิ มันเป็นไดนี่ ต้องการใช้ สี่สิบห้า ไดมอนด์เพื่อหมุนห้าครั้งครับผม ไอ้มา ไป ยังไงฮะ จังหวะนี้เปิดขึ้นมาได้เอียงเนี่ย โอ้ย รองเท้ายาคูซ่า กางเกงยาคูซ่า หากแตก เอ้ย เฮ้ย เอาใหม่ครับผม ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สอง จังหวะนี้ กดเข้าไป เปิดออกมา ออกมาแล้ว โอ้ย ดิซี่ไดโน่ครับผม สงสัยจะเป็นสัตว์ครับผม <laughs> นี่ มันการันตีเนาะ เออ มันก็เลยได้ โอ้น้องกูเงินได้ครับผม รางวัลมันก็จะมีนะผม นี่แพ็คสองดีนะครับ นี่ เราได้นี้ได้นี้แล้ว โอ้ย เหลือแต่ ไดโน อันนี้เรายังไม่ได้ผม มา กดไปอีกสิ ยังไง จังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเคส มันเป็นเคส เดี๋ยว กดออกก่อน กดออกก่อน เฮ้ย บ่ได้นี่ กดต่อกันนี่ มันเบิดถิ่มมาซื้อนี่ อ่ะ มาครับผม มาใหม่ครับผม จังหวะนี้ กดเข้าไป เปิดไข่ออกมา จังหวะนี้ เมน เกาหัวงอกๆเลย <laughs> มันยังไม่ออกครับท่านผู้ชม <laughs> เอาไหม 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 เฮ้ย หรือว่ามันต้องกดอันนี้วะ ให้มันวิ่งกลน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 ไป เอ๊ะ แล้วนี่ล่ะ กระเลนกระเลนกระเลน <laughs> นี่ อันนี้มียืนแอกว่ะ เอ้ย มา เอาใหม่ครับผม จังหวะนี้ กดเข้าไป เปิดออกมา เปิดออกมา อือหือ เค็มชิบหายครับผม เมียมึงเอ้ย กูยีได้บ่เนาะ เอาไปครับผม ไปอีกรอบนึง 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 โอ้โห ไม่ได้ กูยีให้ เฮ้ยแมวมึงเอ้ย เอาไหมครับผม กดไปอีกรอบนึงดู ยังไงยังไม่นี่ กด โอ้โห บ่ขึ้นครับผม โอ้ เออ เอาใหม่ ปิดแจ้งเตือนเลยแล้วกัน มา จังหวะนี้เปิดออกมา ไม่มีครับผม เฮ้ย คือเล่นกูนักแต่ว่า เปิดเข้าไปอีกรอบนึง โอ้ย เปิดเข้าไปอีกรอบนึง โอ้ย อืมกูคือศูนย์แท้เนาะมึงหลอกกูเติมบ่เนี่ยฮะ เอ้ยเอาใหม่ครับผม กดเข้าไปใหม่จังหวะนี้เปิดออกมา ไม่มี อ๋อมันก็ได้ยากเท่านี้มันเป็นแนวใดตัวนี้ โอ้ฟังเพลงไหมเออเออโอ้ยมีหอดเพลงหาขวามึงไงเอาลองเปิดเพลงดีกว่าเผื่อมันจะได้ เอ๊ะเตอะตรูตรู เอาไหมก็ดู โอ้ยได้โดนอีกแล้ว โอ้โห ออกมาเถอะ โอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้โหว่าขึ้น ยิง โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาใหม่ครับผมจังหวะนี้ เปิดเข้าไปโอ้มันคือบ่ออกวะ ตายกูเปิดได้อีกเท่าไหร่เก้าครั้งครับผม เมียงเราเปิดไปสิบกว่าครั้งแล้วนะยังไม่ออกเลย มียังหักแตกเอ้ย โอ้โห เปิดไปอีกรอบผมจังหวะนี้ยังไง โอ้กูมีท่าว่ะ มีท่าว่าจะเกลือว่ะไอ้เหี้ย อย่าเด้อ กูไม่ได้เปิดโดนแล้วก็ยังเกลือคือเก่าเนาะเมียมึงเอ้ย โอ้ยเนาะ เอาใหม่ครับผมจังหวะนี้เปิดไปดิ เปิดออกมาโอ้โห เปิดออกมาโอ้มันคือมีแต่ของขี่กากเลยวะ โอ้โหตายตายตายกูนี่ กูที่ให้ สุ่มอันนี้เล่นเนื้อ ได้ปะเออสุ่มเล่นเนาะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศ โอ้ เรียนมาอันนี้ก็เกลือ เจริญพรเถอะโยมเอ้ย เปิดไหมดู อ๋อจังหวะนี้เปิดออกมาโอ้โหมันคือบ่มีแสงมีเสียงมีหยังเลยวะ โอ้โห เฮ้ย เปิดเพื่อรับของรางวัลแบ่งสองรูปแบบหนึ่งครั้งแบบห้าครั้ง ครั้งแรก รวมรางวัลโอ้ โอ้โห
Everything.
สุดกูบ่มาแล้วติสู สุดก็จีกู โอ้ยเนาะ ป่วยดิ เอาไหมก็ดู เมียนคือจักคือเล่นกูหนักแต่ว่า เติมมาบักหลายบาทยังไงผมขามครั้งสุดท้าย เปิดไปออกมาไหมโอ้โห ไม่ออกอือหือ โอ้ รู้งี้กูน่าจะกด <laughs> วันสุดท้ายนู่นเนาะโอ้เนาะ แม่มึงเอ้ย เปิดไปจังวันนี้ออกมาสิเถอะไม่ออก ครั้งสุดท้าย เรียบร้อย แม่นมึงเอ้ย โอ้โห เบิดตูด บ่ได้เมียมาดัง โอ้ยเนาะกูขึ้นมาศูนย์แท้ เอาไปว่า ศูนย์หลายขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แม่งเอ้ยเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายโอ้ยเนาะ